อย่าเปลี่ยนช่องเชนะคุณผู้ชมหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีกับเหตุสะเทือนขวัญที่ตลาดอตกช่วง
ฮะ
ค่ะ
บ่ายเมื่อวานนี้
ว่ามันยิงจากอยู่แถวแถวนู้นนะแถวแถวไอ้ตรงเลยเลยธกสไปครับ
ผู้ก่อเหตุคนนี้บุกเข้ามาพร้อมปืนครับ ยิงรปภไปสี่คนและแม่ค้าอีกหนึ่งคน
ครับครับเนี่ยแล้ว
ก่อนจะจบชีวิตตัวเองแต่
ยังยังไม่ตำรวจมาเลยครับ
ต้นสายปลายเหตุเขาเขาบอกว่ามันแค้นมา แค้นมาหกปีแล้ว
อือฮึ
รถเขาโดนกรีดอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันครับ
เวทีประชันไอเดียแผนพัฒนาชุมชนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลภายใต้การดำเนินงานของดีป้า พร้อมแล้วในการเฟ้นหาทีมชนะเลิศจาก ห้า ภูมิภาค เพื่อรับทุนสนับสนุนรวม สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท
ดีป้านะครับหรือสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลมีโครงการหนึ่งที่เรียกว่าวันตำบลวันดิจิทัลแต่เป็นซีซั่นสอง Digital Agriculture Final Pitching Day ที่จะเกิดขึ้นวันที่ ห้าถึงหก สิงหาคม ที่เซ็นทาราไลฟ์แจ้งวัฒนะดำเนินงานสัญจรไปทั้งหมด ห้า ภูมิภาค สิบเอ็ด จังหวัดกับ หนึ่งพันสามร้อย ชุมชนที่เข้าร่วมเหลือ ห้าร้อย ทีมสุดท้ายที่จะเข้าร่วม Final Pitching Day ครั้งนี้นะครับเราคิดว่ามิตินี้จะทำให้ชุมชนทั้งหมดได้รับเทคโนโลยีที่เกษตรกรใช้ลดต้นทุน และสามารถเพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้ได้ เราไม่ได้เป็นคนคิดแทนทำแทนทำให้ แต่เราอยากให้ชุมชนนั้นเป็นคนคิดเป็นทำเองทำได้ประยุกต์ใช้เป็นอย่างถูกต้องในทุกเทคโนโลยีของคนไทยนะครับ
โอท็อปซีซั่นสอง มิติใหม่ที่ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการ pitching ในสไตล์สตาร์ทอัพ
การ matching ครั้งนี้เป็นมิติของการสร้างการมีส่วนร่วมภาคชุมชน และจะเกิดขึ้นใน ห้าถึงหก สิงหาคมนี้ ฝากพี่น้องไว้ติดตามตามช่องทางต่างๆด้วยนะครับ